สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บครับผมโบ๊ทครับ
ผมโอ๊ตครับ
ครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับผม
ไม่ชอบเด็ก อ่า
อ่ะวันนี้เป็นไงคะมาทำกิจกรรมกับดรออลลี่เป็นครั้งแรก
โอ้โห
โอ้ ก็เป็นจริงๆมันเป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันในชีวิตเราทั้งสองคนเลย
ใช่ ครั้งแรกเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยดีกว่า
ใช่ครับก็ไม่เคยไม่เคยคิดว่าเออ เราจะได้มาทำอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ได้เป็นมันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่
ใช่ใช่
exclusive มากๆกับกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ก็จริงๆอ่ะคือเราก็รู้สึกดีที่เห็นแฟนคลับรู้สึกแบบ happy ในสิ่งที่ไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนต้นตอนกลางหรือว่าตอนท้ายคือเห็นแฟนคลับแบบสนุกมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆเลย
อืม
อืมอืมเล่นกงเล่นเกมใกล้ชิดกับแฟนคลับอย่างนี้ครั้งแรกเลยไหมคะ
อืมครั้งครั้งแรกไหมก็มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วกันสำหรับงานนี้ครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆก็มันเป็นเกมใหม่ใหม่ๆเนาะ
อ่าไม่ใช่ ใช่ครับ ใช่เกมใหม่
เราไม่เราก็ไม่มันมันเป็นเกมที่เราไม่เคยเล่นดีกว่า
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะได้เห็นแบบมุมของแฟนคลับที่แบบเป็นมุมแบบนี้
ๆอ่าใช่ใช่จริงๆใช
<laughs> มุมตลกตลกน่ารักน่ารักของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม่อืมมีทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างชาติด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
คือก็เอาจริงๆคือเราก็แอบมีความแบบว่า ตะนะตะมะเขาเรียกว่าตะหน่ายตัวเอง
ทนาย
ประมา
ประมาโอเค
ประมาณตัวเองที่แบบว่าเออผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำว่ามีความแบบว่ากังวลว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่ลงจากเวทีผมก็แอบถามทีมงานแอบถามอะไรเงี้ยว่าเอ้ยแฟนคลับต่างชาติเขาจะโอเคไหมเพราะเราพูดแต่ภาษาไทย
ประมา อืม ใช่
เออแต่เขาบอกว่าอ๋อจริงๆก็ก็มีล่ามอะไรคุยให้อยู่อะไรเงี้ยครับก็
อืมแต่ถ้าถามว่าจะให้พูดภาษาอื่นได้ไหมก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
เออ
<laughs> พยายามอยู่ครับ
โอ้นอกจากนี้แล้ววันนี้เป็นธีมปาร์ตี้
ครับ
<laughs> อืม
สุดฤทธิ์และสุดเดชเลย
ก็
โอ้
ปั๊มผมว่าแฟนคลับน่าจะสุดฤทธิ์สุดเด็ดกับผมกิน
ใช่
เออ
กินเมาสนุกกว่าเจ้าภาพอีกอะ
ใช่แต่เมื่อกี้เท่าที่ดูอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันมีความที่แบบว่าเหมือนเขาละลายพฤติกรรมกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
เขาละลายหรือเราละลายพฤติกรรมกับ
เขาเขาละลายกันเองด้วยครับ
เขาละลายละลายกันเองด้วยแล้วเหมือนว่าพอเราก็ไป enjoy กับเขาอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเอ่อก็ใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็แบบ
ใช่ครับ อืม
รู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเอ๊ะจะแบบจะอ่อมไหมนะเพราะว่าแฟนคลับบางคนก็ไม่รู้จักกันแต่สุดท้ายแล้วเราเราเราเห็นว่าเขา
อ่าใช่
support กันเอง
อืมอืมอืม
ในในในแบบในกลุ่มแฟนคลับกันเองอะไรเงี้ยเขาเริ่มคุยกันเริ่มแบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยการว่าทุกคนก็กลายเป็นเพื่อนกัน
ใช่โบ๊ทแอบกระซิบผมมานะว่าเอ้ยอันนี้ขออนุญาตพูดมึงพูดมึงได้ใช่ไหมครับเอ้ยมึงอ่าดีใจว่ะที่เห็นแฟนคลับรักกัน
ใช่ก็
อืม
ใช่โบ๊ทโบ๊ทแอบกระซิบผมเลยว่าเออเพราะว่าตอนที่มีน้องคนหนึงล้มอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ทุกคนอ่ะ
ไปช่วยลุมไปช่วยกันอะไรเงี้ย
พร้อมไปช่วยอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ตอนที่เราคุยกันอะไรเงี้ยแฟนคลับก็แบบ
อืม
ทักทายพูดคุยทักทายกันผมว่าเออรู้สึกดีที่เห็นภาพภาพ
ใช่ครับ เป็นเป็นมุมเป็นมุมน่ารักของ community แล้วกันผมไม่คิดว่าแบบเอ๊ะแฟนคลับมันจะมีแบบมุมน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เพราะผมก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
grooming ทุกคนว่าแบบเอ้ยถ้ามาด้วยกันหรือว่าไปงานกันอ่ะไม่ว่าจะไปงานไหนเป็นงานโบ๊ทงานโอ๊ตหรือว่างานโอ๊ตโบ๊ทก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบไปด้วยกันจับกลุ่มกันแล้วก็รักกันไว้อะไรเงี้ยก็ซึ่งก็วันนี้มันเห็นแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยใช่ฮะ
อืม อืมอืม ใช่ใช่
อืมอืมอื แสดงวันนี้เราก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแฟนคลับ
ใช่ครับ
โอ้โห
อ๋อ
ก็เยอะเลย
โอ้โห
ก็เขาเต้นเก่งดีฮะ
<laughs> อ่ะ entertain ครับ
เออ
moment
อย่างนี้ต้องมีงานแบบนี้บ่อยๆแล้วเออเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขา
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ของเรา
เอออ่ะงั้นฝากเอ่อดรอลี่ไปหน่อยละกันครับผมฝาก
ใช่ใช่
ก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับ ด็อกเตอร์แอลลี่เนาะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดแบบกิน
อืมใช่
เนาะก็เป็นอะไรเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งแล้วกันใหม่ๆสำหรับผมเลยผมไม่รู้ว่าใหม่สำหรับใครไหมบ้างไหมแต่ว่าสำหรับผมกับโอ๊ตนี่คือเป็นอะไรที่ใหม่มากๆที่เราสามารถที่จะกินกันแดดเข้าไปได้แล้วเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วย
อืม
protect เนาะตัวตัวแสงแดดจากการถูกทำร้ายทางทางรังสีทำให้เราแก่ไว้แก่น้อยลงอะไรเงี้ยครับผมนอกจากนี้ทางแบรนด์ก็ยัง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 
อืม
confirm นะว่ายังต้องทากันแดดอยู่แต่ว่าตัวแบบกันแดดแบบกินเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เราเอ่อผิวเนี่ยกันแดดได้ดีขึ้น
อ่าใช่ อ่าเอาง่ายๆจริงๆอ่ะมันอาจไม่ใช่แค่กันแดดนะเวลาบางคนแบบชอบออกกำลังกายอย่างเงี้ยเวลา
อืม อืม อืม
สมมุตินะถ้าเป็นชีวิตผมจริงอ่ะผมไปตีแบด
อืม
แล้วมันไปเจอแสงไฟในคอร์ตนะครับมันก็สามารถทำร้ายผิวหน้าเราได้ผิวกายเราได้
อืม
แล้วผมก็ว่าเออพอได้กินตัวเนี้ย ก็คือว่ามันรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนปลอดภัยอะครับมันรู้สึกปลอดภัยที่เราได้กินไปแล้วทั้งที่แบบ
อืมอืม เวลาไปโดนแดดอะไรเงี้ยอืม
เวลาเข้าใจไหมเวลาคนออกกำลังกายอะเหงื่อมันออกอะครับถ้าเราทากันแดดอะมันจะแสบตา
อะไร ใช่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 
ใช่ไหมมันจะแสบตาอย่างเงี้ยแต่ว่านวัตกรรมนี้ออกมาของดรเอลลี่ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับสำหรับผมมากๆเลย
อืมอืม
ก็อยากให้ทุกคนนะฮะลองเปิดใจแล้วก็ลอง สนับสนุนดู
เฮ้ยมุมนี้ไม่เคยคิด
ใช่ไหม
เออแสดงว่าใช่จริง
ใช้จริงใช้จริงเพราะว่าผมเป็นคนแบบ ลุยๆอะครับมันต้องเจอเหงื่อเจออะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็นคราบก็เลยแบบว่าเออพอได้ตัวนี้มาแบบตัวช่วยที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่เกิดปัญหาแบบนี้ใช่
ครับ อืมอืม อืม กูว่าแล้วทำไมมันขายเก่งจัง
อ๋อเอาจริงๆจริงๆอ่ะแต่แต่ขอพูดนิดนึงว่าสำหรับคนที่สั่งผลิตภัณฑ์ตัวดรเอลลี่ไปแล้วนะครับเวลากินนะฮะก็
ใช้จริงใช้จริง
บางคนอะกรอกปากไปเลยมันจะมีการสำลักอะไรบ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันจะมี
อืม ผงมันฟุ้ง
ผงผงมันฟุ้งในปากหรือว่าอาจจะเข้าจมูกได้ไงครับแนะนำให้กินใต้ลิ้น
อืม ใช่ครับแต่ที่สำคัญก็คือรสชาติก็คือทานง่ายมาก
ง่ายมากจริงๆถ้าถ้าเข้าใจง่ายเหมือนว่าเป็นผงนมรสผลไม้
อ่ะประมาณนั้นใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนกินน้ำผลไม้อะไรสักอย่างตอนที่กินอะไรเงี้ยใช่
ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ใช่
อุ้ยนี่ขายเก่งแล้วพูดแล้วอยากกินเลย
อืม
ไม่ก็อยากให้กินจริงๆเพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นนวัตกรรมที่แบบว่ากินไปมันดีต่อเราด้วย
ครับ
อืม
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมตอนนี้ก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่แบบ จะเข้าไปคุยกับพี่ๆผู้บริหารเนี่ยครับผมแอบถามว่ามันแค่กันแดดเหรอครับมัน
ครับ
มันช่วยอะไรในร่างกายเราได้บ้างไหมเขาบอกว่าช่วยได้เยอะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจ กับนวัตกรรมใหม่ๆนี้
อืม
ครับผม
มาเข้าของเราสองคนบ้าง
อ่า
ครับ มาฮะ
ฮะ ได้ได้ข่าวว่าเบบี้มี
โอ้โห
อ่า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  นี้นอกจากจะได้เห็นเอ่อแฟนคลับหลายๆพฤติกรรมแล้ว เราเองนั้นก็
ก็จะเต็ม
แจกมีมแจกอะไรกับแฟน
อ่า
ก็ระเบิดอยู่เหมือนกันครับก็จริงๆมันก็เป็นอะไรที่แบบเราก็เป็นคอนเทนต์ที่แฟนคลับเห็นอยู่บ่อยๆแล้วกัน
แล้วเบิร์ดเหมือนกัน ใช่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 
เวลาที่ไลฟ์เนี่ยอย่างโอ๊ตมันจะชอบแบบเต้นให้แฟนคลับดูอะไร
เต้นใช่
ๆเออแล้ว
อย่างเงี้ยฮะ
entertain
ปกติเขาจะเต้นเป็นพิธีเหรอถ้างั้นอ่ะ
เต้น
เออจริงๆอ่ะผมผมเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วเหมือนกับว่าแฟนคลับก็รู้ว่าเนี่ยโอ๊ตอ่ะชอบเต้นเพลงนี้นะชอบฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพอ
อืม
อ่า
เขาเปิดเพลงอะไรมาแฟนคลับก็จะ cheer up cheer up ว่า
อืม
อ่า
ให้ทำแบบนี้สิแบบนั้นสิใช่มันก็จะเป็นอะไรอีกอีกหนึ่งสีสันที่แฟนคลับชื่นชอบ
เต้นสิเต้นสิอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แฟนๆได้เห็น
อ๋อ
ครับ
ใช่
แฟนๆ
ผม
ครับใช่
ก็จะแบบว่าเออชอบ
เห็น นอกจากเห็นผ่านหน้าจอแล้วเห็นจริงๆเลย
ใช่ครั้ง
ใช่
อยากเห็นอีกทีนึงได้ไหมคะอยากเห็นอีกทีนึงได้ไหมคะ
แรกที่เห็นจริงๆ
ฮะ
เออ
<laughs> ไปดูในคลิปย้อนหลัง
นะ
อ่าไม่ได้ทำไมเราไม่มีโอกาสได้เห็น
เออ
อ่ะ
นั่นนะ
เนอะเออ
เออ
เอออยากเห็นได้แต่เนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองปิดคลิปเผื่อน้องจะแบบเต้นให้ดู
ได้เลย
อ่ะ
อันนี้ปิดคลิปไปแล้วเนี่ยเต้นให้ดูหน่อยใช่ไหม
อ่า
ฮะ
<laughs>
ต้องถามคนข้างๆว่าอนุญาตให้เต้นหรือเปล่า
เอาไว้เอาไว้ดูเอาไว้ดูในในคลิปย้อนหลังแล้วกันครับผมหรือว่าไปติดตามดูโอ๊ตในไลฟ์ได้ฮะ
ห่วงเหรอคะ
เมื่อกี้ปิดถ้าไม่ทันเลย
โอ
เออ้
แม่งจะถอดอย่างเดียวเลย <laughs> อ๋อ moment
entertain entertain moment <laughs>
เอออ่าอ่าอ่ามาพูดถึงซีรีส์เราละกันเนาะพรุ่งนี้
ครับ
อี พี Final แล้ว
ฮะก็
โอ้ใจหาย
ใช่ใจหายคือ
ใจหายมาก
คือจริงๆตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ on อี พีแรกจนถึง
อืม
อี พี สิบเอ็ดจนพรุ่งนี้มันจะเป็น final แล้วครับผมจะบอกกับทุกคนว่าอันนี้แบบไม่ fake เลยช่วงเวลาเนี้ยมันผมไม่เคยไม่ไม่มีไม่มีช่วงไหนของของตลอดเวลาการตลอดเวลาของการ on อะที่รู้สึกไม่ดีเลยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมันมีพลังบวกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยจากจากแฟนคลับจากคนที่แบบเพื่อนๆเราหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบมันเป็น
อืม
feedback เนาะมาถึงเราจากเกี่ยวกับซีรีส์อะไรเงี้ยคือเป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าชีวิตแบบ
ใช่ใช่
healthy มากๆใช่ครับแบบมีมีโคตรมีความสุขเลยผมก็จริงๆก็แบบยังยังคาดหวังว่าหลังจากที่ซีรีส์เราจบไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยังอยากให้แบบทุกๆคนยังส่งพลังบวกบวกถึงกันอยู่อะไรแบบนี้ครับทั้งในด้อมเองหรือว่าทั้งกับตัวผมตัวโบ๊ทเองอะไรเงี้ยด้วยครับก็เป็นกำลังใจที่ดีๆให้กันและกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ จริงครับจริงๆคือก็ความในใจผมอะเหมือนที่โบ๊ทพูดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้
อืม
on
ออนเลย
อ่อนวันนี้เลย
on เลยวันนี้ใช่ไหมฮะ
ออนเลย
อืม
เอาจริงๆคือผมก็อยากไม่อยากให้พลาดในวันพรุ่งนี้
อ่
ครับ
ที่มีงาน
า
Final อี พี เพราะว่ามันจะมีอะไรที่หลายๆคนจะได้รับรู้ในวันพรุ่งนี้พร้อมๆกัน
ครับ
ถ้า on พรุ่งนี้นี่คือวันนี้น้อง spoil แล้วนะ
ใช่ผมเลยถามว่า on วันไหน
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าก็อาจจะ spoil ได้นิดหน่อยไงแต่
นิดหน่อยก็ไม่รู้ไม่ได
ไม่ไม่มี พี่ถ้าให้ผม spoil ทุกคนรู้หมดเลย
้ครับ รู้หมดเลย
เออ
ก็ไม่ต้องดูก็ไม่ต้องไปแล้วพวกนี้
ใช่ผม
แต่ว่ามันจะมีมันจะมีความแบบอะไรยังไงที่แบบเอ้ยไม่ได้เลยมันจะเป็น
<laughs> ครับ
อี พี ที่ตราตรึง
อาจจะเป็น อี พี ที่ตาตึงไหมผมอ่ะไม่แน่ใจว่าทุกคนจะตาตึงหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนต้องตาตึงแน่นอนในวันพรุ่งนี้
แต่แต่เราเราดูแล้วเรารู้แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
รู้แล้วอ่าแค่หนึ่งส่วนสี่ครับ
อ่า
ใช่ก็
คือเรารู้หนึ่งแต่ว่าสองสามสี่อ่ะ
ยังไม่รู้ยัง
เราอาจจะยังไม่รู้
ยังไม่รู้ก็ได้เพราะว่าผมก็บอกบอกกับพี่พุ่มกับว่าแบบผมขอยังไม่ดูนะเพราะผมผมอยากดูพรุ่งนี้พร้อมกัน
อืม
พร้อมๆกับแฟน
กับแฟนคลับ ใช่ครับตัวเองถ่ายเองก็ตามอะแต่ว่ามันก็จำได้ไม่หมดหรอก
ใช่ ใช่
มันถ่ายสลับไปสลับมาอะไรเงี้ย
ๆพรุ่งพรุ่งนี้จอพรุ่งนี้จอใหญ่
ถ่ายแต่ถ่าย
จอ
เออ
นี้จอใหญ่
ใหญ่ใช่ครับ
เออจอใหญ่มันจะยังไงดีคะเนี่ย
โอ้โห
เอ๊กัน
มันจะมีซีนไหนฉากไหนที่แบบอุ๊ย
ตาแตก
ตาแตกเห
เออ
เออ
รอครับหลายคนตาแตกอาจจะไม่ได้อยู่ที่จอก็ได้นะ
อ่า
เอ้ย
ฮะ
ถ่ายตอนจบไปกี่แบบถ่ายตอนจบไปกี่แบบนี้ดีกว่า
ก็อยากให้รู้เพราะว่าเผื่อ อะไรนะครับ
ถ่ายตอนจบไปกี่แบบ
แบบเดียว
แบบเดียวครับแบบเดียว
แบบเดียวครับใช่ไม่มีหักมุมไม่มี
พรุ่งนี้ห้ามกระพริบตาห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำห้ามเลยใดๆทั้ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สิ้น
ก็ถ้ามาสายด้วย
ห้ามมาสาย
ถ้ามาสายก็คืออดอดเลย
benefit ก็จะหายไปด้วย
อด
เออ
<laughs> อดด้วย
แสดงว่ามีความพิเศษให้แฟนๆ
พิเศษ
พิเศษสำหรับ
แน่นอน
พิเศษตั้งแต่ก่อนจะดูซีรีส์ด้วยกันเลยอะ
วันพรุ่งนี้เท่านั้น นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่ามันที่รู้หนึ่งในสี่ก็คือว่าหนึ่งนั้นอ่ะมันคือความพิเศษก่อนดูซีรีส์
อ่า
ครับ
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเออ
ก็บอกให้อยากรู้เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆบางคนอาจจะมาดีหรือเปล่า
อืม
มาเอ้ย
เอ๊ะมาดูซีรีส์เฉยๆหรือเปล่านะ
เอ้ย เออ อืมใช
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่า
่ ก็เลยอยากให้มา
ครับ
เออซึ่งแฟนๆที่ยังไม่มีบัตรก็ยังสามารถ
ซื้อได้อยู่ครับทางออนไลน์
อืม
อืม
ใช่ครับ
ก็จนถึงวันก่อนเริ่มงานเลยอะ
แต่แต่ว่าหน้าหน้างานก็ก็มีนะครับ
ใช่ครับ หน้างานก็มีนะ
อืมอืม
แต่ว่าหน้างานต้องไปเสี่ยงดวงว่าจะได้ที่นั่งตรงไหนหรือว่า
ตรงไหนใช่
ได้ในอ่าตำแหน่งตรงไหนดีกว่าอืม
ใช่
อ่า
อ่ะไหนๆซีรีส์มาถึงแบบว่า อี พี สุดท้ายแล้วเนอะนอกจากว่าเราได้รับแบบความรักจากแฟนๆอะไรเงี้ยเอออะไรเราได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง
ครับ
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
โอ้ ก็จริงๆนอกจากแฟนคลับคือมันจะบอกว่ามันมาจากมันก็มาจากแฟนคลับนั่นแหละครับจริงๆแบบมันทั้งความรักทั้งการ cheer up หรือว่าแม้แต่การผมจะปอกเออเจลลี่กินอ่ะผมปอกไม่ได้เขายังให้กำลังใจผมเลย
อืมอืม อ่า เออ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 
<laughs> มันเป็นมันเป็นนั่นแหละครับมันมันเป็นแบบหลายๆสิ่งเลยที่แบบให้มาแล้วมันเป็นมันเป็นพลังบวกทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่ซีรีส์เริ่ม
อืม
on อะไรเงี้ยก็ไม่ไม่รู้จะบอกอะไรก็จริงๆขอบคุณมากจริงๆที่แบบอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้เนาะอืม
อืม
และกับความสัมพันธ์ของเราสองคนเออมันเป็นยังไงกันบ้างคะจนถึง
<laughs>
มันเรียกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงนะวันเนี้ยครับมันเหมือนกับว่าเป็นการเติมชาร์จแบตไปเรื่อยๆอะครับซึ่งมันอาจจะอาจจะเหมือนอ่าโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งที่มันจะ
ทุกวัน
เก่า
ไป limit อยู่ที่แปดสิบ
อ๋อ
limit limit อยู่ที่แปดสิบแต่อย่างที่ผมบอกคือว่ามันจะเพิ่มไปเรื่อย
<laughs>
ซึ่งมันอาจจะถึงร้อยไหมมันยากมากที่จะถึงร้อยผมเลยบอกว่ามันเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วอาจจะไม่มีสิ้นสุด
อ่า
เพราะว่ามันเพิ่มตั้งแต่ศูนย์ตอนนี้เหมือนกับว่าอยู่ที่แปดสิบ แล้วมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆจาก จากหลายๆอย่างที่เราทำด้วยกันหรือว่าหลายๆอย่างที่เราแบบพูดคุยกัน
อ่า
เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามัน มันไม่มีทางเต็มไงครับใช่มันเพิ่มเพิ่มขยับไปเรื่อยๆครับ
อืม
อือหือ อันดูทางฝั่งนี้ทำหน้า <laughs> เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาจริงผมผมรู้สึก แรกๆผมยังไม่เข้าใจในอย่างอย่างตัวผมเนาะผมก็ อาจจะไม่ได้อยู่วงการวายมาก่อน
อืม
แรกๆก็ไม่เข้าใจว่าต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่พอนะตอนนี้คือ แทบไม่มีการ เขาเรียกว่าไงไม่มีการพูดง่ายๆไม่มีการสอนไม่มีการแนะนำอะไรขนาดนั้นแล้วแต่อาจ
ก็คือมันคือความสัมพันธ์ที่ปรับไป
ใช่มันมันปรับไปได้เรื่อยๆพอแบบตอนนี้คือเหมือนว่าเข้ากันง่ายมากเลย
เป็นไปของมันเอง
ใช่ครับก็
อืม
ใครเอออย่างอย่าง เห็นมีปัญหาอะไรเงี้ยปกติจะถามแต่ตอนนี้คือเห็นเป็นปัญหาคือเราจะไม่ถามละเราจะแก้ให้เขาเลย
อ่า
อย่างเขาเห็นเรามีปัญหาเขาก็จะแก้ให้เราเลยคือมันจะไม่มีการถามแล้วอย่างเงี้ย
เรียกว่ารู้ใจกันมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมันขยับไปเรื่อยๆอะครับ
คือเหมือนแบบว่าเวลาอย่างมันอย่างขึ้นไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยไม่ว่าจะ
แล้ว
อืม
ไปออกอีเวนท์ที่ไหนเหมือนมัน sync กันง่ายขึ้นโดยที่บางทีแบบไม่ต้องบอกแล้วว่าแบบให้มึงแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมบางทีมันไม่ต้องปรึกษาแล้วก็ได้เหมือนมองตาแบบเล่นอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยไปอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับมันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่
เออเพราะอะไรเราเคยมานั่งคิดว่าเอ้ยเพราะอะไรทำไมแบบว่าไอ้คนหนึ่งถึงแบบมากลายเป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่า
อยู่ด้วยกันบ่อยมากขึ้นครับ
อืม
พูดคุยกันมากขึ้น
เจอกัน
อืม
บ่อยขึ้นมันก็เหมือนแบบหลายๆอย่างมันเริ่ม sync กันไปโดยโดยที่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนเหมือนกัน
ใช่
เอ
<laughs> มันก็
จริงๆจริงๆ
อ
ใช่ใช่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลยครับ
แล้วเราเราแบบคิดไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวแฟนคลับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบซีรีส์จบแล้วเราสองคนจะแบบยังไงดีนะ
อืมยังไงดีนะ
ตัวผมนี่คือคิดหนักมากตอนแรกผมคิดหนักมากๆผมแบบพยายามจะคุยกับแฟนคลับตลอดว่า อย่าเพิ่งลืมกันนะ
อืม
ซีรีส์จบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมกันนะอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยที่เรามางานวันเนี้ยเราก็ยังบอกแฟนคลับว่าแฟนคลับอ่ะเป็นคนบอกเราเองด้วยซ้ำว่า จบจบ อี พี สุดท้ายไปแล้วอ่ะอย่าหายไปไหนนะ เหมือนว่ามันเป็นคำถามที่ฝั่งนู้นก็ตั้งคำถามเหมือนกันฝั่งเราก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า กลัวแฟนคลับลืมจังเลยกลัวแฟนคลับ
ใช่กลัวเหมือนกันครับ
แบบมันเราไม่มีซีรีส์อะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับจะหายไปหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่กลัวมากๆเลย
อืม
แต่พอเจอแฟนคลับที่มาเจอวันนี้ถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ได้พลังบวกจากเขาเยอะในสิ่งที่เขาบอกว่าอย่าหายไปไหนนะ
อย่าหายไปไหนนะ
อยู่คู่กันไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยครับ
อยากให้มีแบบ ทำงานออกงานกันอย่างนี้แบบไปเรื่อยๆคู่กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วเราวางแผนอะไรยังไงตรงนี้สำหรับที่จะแบบว่าเออให้แฟนคลับเราเหมือนเรายังอยู่กับเขาอยู่ตลอดเลย
จริงๆง่ายที่สุดเหรอ
เยอะมาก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 
พูดมันพูดมัน อย่าพึ่ง
พูดไปก่อนเพราะว่าเพราะว่าผู้กำกับเขานั่งอยู่ข้างๆ
ง่าย เออ ง่าย จริงๆกูพยายามเข้ามาอะไรที่มัน easy อยู่
เออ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 โอเค
<laughs> ก็ จริงๆง่ายง่ายสุดก็คือแบบว่าเขาแค่ขอให้เราไม่ไม่หายไปจากการไลฟ์
อืม
ใช่ครับเหมือนแบบให้ยังมาบ้างอาจจะไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ถ้าแบบงานยุ่งอะไรเงี้ยให้ยังมาอยู่บ้างให้แบบให้มาคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วบอกเขาหน่อยว่าแบบมากี่โมงเขาจะได้มารอดู
อืม
อ่า
ใช่ครับคือเขาเขาต้องเขาต้องการเห็นเรา
ใช่ใช่
อืม
ไม่อยากให้เราหายไป
พูดมาขนาดนี้พรุ่งนี้มันจะประกาศอะไรพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ ไม่รู้ครับ
ก็อย่างที่บอกครับก็เลยบอกว่าให้มาวันที่หก เพราะคนประกาศอาจไม่ใช่ผมกับโบ๊ทด้วยซ้ำ
อ่
อืม
อุ๊ย มีภาคต่อหรือเปล่านะ
า
วันที่หกรู้กันครับ
อีกกี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่เลย
เออเอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ แต่นอกจากว่าจะได้รู้อะไรในอนาคต
อืม
ณปัจจุบันวันที่หกก็จะได้รู้อะไรในสิ่งที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน
อื
เฮ้
ม
ย
อะไรวะอันนี้กูไม่รู้อ่ะ
กูก็ไม่รู้ <laughs> พูดพูดแบบบิ้วให้คนซื้อซื้อบัตรอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อ๋อน่ารักกันเนี่ย
เอ
<laughs>
อเขารอลุ้นอยู่แล้วนะเนี่ย
ใช่ไหมเพราะว่าหลายคนก็ทักมาว่าหน้างานมีขายบ้างไหมอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืมก็จะบอกว่ามีครับ
มีใช่
เออใครที่ยังแบบว่า
แต่มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ
ใครที่ยังตัดสินใจอยู่เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ได้รับ moment
โอ้โห
ชั่วโมงนั้นนะเออ
ก็เสิร์ฟระเบิดนะครับไปดูนะฮะ
ชั่วโมงนั้นประกาศ
รอไปดูเถอะนะใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับก็ซื้อบัตรแล้วก็ไปเสพความฟินของพวกเราและคนอื่นๆกันในงานนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่ซีรีส์ครับมันมีอย่างอื่นอีก
อืม
อืม
ที่เราไม่ได้บอก
อืม
อ่า อุ๊ย
อืม
แอบรู้แล้วล่ะ
ใช่ไงอยากให้ไปกันอ่ะอยากให้ไปจริง
<laughs> ใช่
ถ้าอย่างนั้นอ่าก่อนจะถึงตอนจบพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้จะน่าจะมี moment หนึ่งที่อยู่บนเวทีแหละแต่ถ้าตอนนี้อะค่ะอยากให้แบบพูดถึงกันละกันหรือขอบคุณกันละกัน
ๆโอ้โห ไม่อยากให้มันซึ้งมากหรืออะไรมากแต่ว่าเอาจริงๆผมอยากขอบคุณโบ๊ทมากเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะผมอะเพิ่ง
อืม
เพิ่งมาเรียนรู้วงการวายตั้งแต่เล่นเรื่องนี้
อืม
ผมอาจจะเคยเล่นเรื่องอื่นมาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่า จะต้องมา อยู่ใน
เข้าถึงตรงนี้เลย
เข้าถึงแบบเปิดประตูเข้าไปเลยอะผมอาจจะแค่แง้มไปก็ได้แต่เนี้ยเข้ามาแล้วอะแล้วก็ขอบคุณโบ๊ทที่แบบว่าเอ้ย ขอบคุณมึงนะฮะมึงต้องเอ้ยบางทีเราทำอะไรไม่ดีไปอะโบ๊ทก็บอกว่าเฮ้ยมึงต้องแบบนี้นะบางทีต้องอะไรแบบนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็รับฟังแล้วก็เราก็พยายามแก้ไขอยู่อันเนี้ยต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าสิ่งที่ผมทำไปอะ หลายคนอะ อาจจะรับตรงนั้นไม่ได้หรือว่าอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับตรงนั้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็น partner กันเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วแบบ มีแต่ ให้กำลังใจกัน
อืม
แล้วก็มีแต่เหมือนกับว่าเอาสิ่งดีๆให้กันนะครับ ใช่อันนี้ต้องขอบคุณมากๆอืม
อืม
ครับก็ ก็ผมเองก็ อยากขอบคุณตั้งแต่วันแรกเลยที่ โอ๊ตไม่เคย โอ๊ตเป็นคนไม่เคยตัดสินโบ๊ทเลย โบ๊ทจะเป็นยังไงก็ได้โบ๊ทจะเล่นอะไรพูดอะไรยังไงก็ได้โอ๊ตไม่เคยแบบ อีหรือว่าไม่เคยแบบกีดกันหรือว่าอะไรโบ๊ทเลยโอ๊ตใจกว้างมากแล้วก็เปิดรับโบ๊ทมากๆดีใจที่โอ๊ตเป็นแบบนี้ดีใจที่โอ๊ตเป็นโอ๊ตนะครับแล้วก็ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ ผมโชคดีหรือว่าอะไรนะผมทั้งหมดทุกครั้งที่แบบ มาทำงาน บอกตามตรงนะ
เออ
กูอยากเจอมึงมากเวลาที่แบบทุกครั้งที่มาทำงาน
อืม
มันเหมือนไม่รู้อะ safe zone มั้ง
อ่าเข้าใจ
ถ้ามีมึงมาด้วยมันก็ เออมันดี <laughs> เออมันบอกไม่ถูกเหมือนกันมันแบบมันน่าจะแบบมีที่พึ่งหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็
<laughs>
<laughs> มัน เออนั่นแหละมันแบบมันมันรู้สึกว่าอยากอยากเจออะไรเงี้ยก็มันเป็น
ใช่ ใช่
safe zone ไปของผมไปแล้วละมั้งอะไรเงี้ยครับ
อุ้ยกำลังจะบอกอะไรกันหรือเปล่า
ก็ <laughs> ก็
อ่า
อุ้ยลุ้นเลย
อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องแบบ
อืม หวือหวามาก
โอ๊ตไม่ต้องโอ๊ตรักโบ๊ทมากอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ก็แบบเหมือนแบบเป็นเป็นแบบ
ไม่ต้องใช่
เป็นคนที่ดีของกันและกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนานๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบคน
อืม
คนรักเขาบอกว่ารักกันไปเรื่อยๆนะ
เออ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 
อะไรแบบนี้ครับก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องดีมากกว่านี้ก็ได้
ก็อยากจะขยายความคือว่าเราสองคนนะไม่เคยบอกรักกันนะพี่แต่ว่ามันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำอะไรกันเราเรารู้สึกว่าเขารู้สึกรู้สึกดีกับเราอ่ะอันเนี้ยคือมันมันเป็นอะไรที่
อืม อืม
เวลาทำงานด้วยแล้วมันมีความสุข
อืม
ใช่
มันสบายใจ
เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็น มันเขาคำจำกัดความว่าอะไรดี
แล้วแต่จะคิดเลยครับ แต่อย่างที่เราจะบอกอยู่ประจำว่า
เอาเธอเลิศอยู่นะเธอโยนมาให้พวกฉันคิด
<laughs> ไม่หมายถึงว่าแล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดเลยแต่ว่าอ่า
เธอเลิศอยู่นะอะ
สิ่งที่อยากจะบอกเราว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากๆเลย
อ่
ครับ
อืม
ใช่ครับ
าอืมอืม
ก็แฟนคลับชอบถามว่าเป็นเป็นแฟนกันเหรออะไรวะ
เป็นไหมเออ
เออ
ไม่ได้เป็นแฟน
แต่
เป็นโอ๊ตเป็นโบ๊ท
เออ
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
คำพูดมากมายสาววายบอกว่ารักกัน
เออคิดเอาเอง
โมเม
<laughs> เออ
นต์ ชอบไปคิดเองเนี่ย
อ่าฮะ
พวกเธออะ
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากถึงแฟนๆแล้วกัน
ครับ
อืม
ก็ ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณมากๆเลยจริงๆที่
อืม อืม
support ซีรีส์นี้คือการ support ซีรีส์นี้มันไม่ได้เป็นแค่ support พวกผมสองคน
ครับ
มันเป็นการ support ทีมหลังบ้าน support บริษัท เอ็ม โฟร์ Entertainment support แม่ออส support พี่สลีน support พี่ฟิล์มผู้กำกับทุกๆคนทีมช่างภาพทีมช่างไฟทีมสวัสดิการทุกๆคนเลยแบบ
อ่า อืม อืม อืม
การที่ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเกิดการแชร์ออกไปเนี่ยคือทุกคนกำลัง
อืม
support ทั้งตัวผมและคนที่อยู่รอบตัวผมอยู่
อืมใช่
ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ครับแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆแล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับสำหรับผมก็เอาจริงๆก็ขอบคุณเช่นเดียวกันเลยที่มารู้จักพวกเราแล้วก็มารู้จักทางทีมงานหลังบ้านเราด้วยเหมือนกับว่าทุกคนก็
อืม
enjoy พวกเราผมก็เราก็รู้สึกดีใจละที่สำคัญเลยนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งลืมพวกเรานะ
อืม
ซีรีส์จบไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้น
คุณนึกว่าจะอ้อนที่ไหนได้
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันที่หกมาดูพร้อมกันครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
อยากให้ทุกคนนะครับสนับสนุนพวกเรากันต่อไป แล้วก็พวกเราจะคอยเป็นความสุขให้กับทุกๆคนที่ชื่นชอบพวกเรา
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะอุ้ยวันที่หกแล้ว
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ไงน้องยา <laughs>
อ่าพรุ่งนี้ฮะ